จ่าชี้เป้าขยุสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับ ไปกันที่คู่ของเบนฟิก้าพบกับโอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับ โดยที่ก่อนเริ่มเกมนี้นั้นทางฝั่งของเบนฟิก้านั้น 6 สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผลงานของทั้ง 2 ทีมค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมาก พอสมควรนะครับ โดยที่สภาพความพร้อมก่อนเริ่ม CR ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเบนฟิก้านั้นถ้าพวกเขาทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในฤดูกาลนี้นั้นพวกเขาก็พลาดในการคว้าแชมป์ที่ลีกโปรตุเกสมาด้วยอีกต่างหากรวมไปถึงฟุตบอลถ้วยนะครับที่ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์นี้พวกเขาจะพ่ายแพ้ต่อสปอร์ติ้งลิสบอนมานะครับ3-1 ก็เลยไม่สามารถคว้าแชมป์อะไรได้เลยในฤดูกาลนี้นะครับส่วนเกมแรกนะครับพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับโบคาจูเนียร์มา2-2 ต้องบอกว่าเป็นเกมค่อนข้างสุดมันมากๆนะครับแล้วก็ต่างฝ่ายต่างโดนใบแดงด้วยอีกต่างหากนะครับณเวลานี้เบนฟิก้าก็เป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่มอยู่นะครับมีเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นส่วนฝากฝั่งของโอ๊คแลนด์ซิตี้นะครับตัวแทนจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็ตัวแทนจากโซนโอเชียเนียก็ต้องบอกว่าก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแต่ทว่าความจริงแล้วทีมของพวกเขานั้นค่อนข้างที่จะประสบปัญหา แล้วก็คุณภาพมาตรฐานค่อนข้างจะต่ำนะครับเกมแรกนะครับก็โดนทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกถล่มไป 10-0 ก็บอกเลยว่าเป็นทีมที่พร้อมที่จะแจกแต้มอย่างแน่นอนครับโดยที่ head to head คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับซึ่งต้องบอกว่าเบนฟิก้าพวกเขาต้องหวังกู้หน้ามากๆนะครับแล้วก็เราได้เห็นศักยภาพของโอ๊กแลนด์แล้วนะครับว่าเกมรับค่อนข้างอ่อนปวดเปียกมากดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เบนฟิก้าครับ1สกอร์การันตีลุ้นเม็ด2ได้เลยครับไปกันที่คู่ของในกลุ่ม C นะครับบาเยิร์นมิวนิกพบกับโบคาจูเนียร์ครับบาเยิร์นนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาทีมของแวงซองกอมมานีถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับในช่วงระยะหลังๆเนี่ยก็ไม่แพ้ใครเลยในรอบประมาณ 9-10 เกมนะครับโดยที่เกมแรกก็อย่างที่ทราบกันไป ก็ถล่มทางฝั่งของโอ๊กแลนด์ซิตี้ไป 10-0 นะครับคิดว่าต้องบอกว่าเป็นการยิงไม่เลี้ยงเลยนั่นเองนะครับยิงกันได้แบบโอ้โหทุกคนในนี้มีมาตรฐานที่สูงกว่ามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไมเคิลโอลิเซ่ก็ดีรวมไปถึงทางด้านของลามินขออภัยครับทางด้านของจามามูซิล่านะครับที่สามารถทำประตูได้ก็ต้องบอกว่าด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างจะสูงขนาดนี้นะครับก็เลยทำให้มีโอกาสบาเยิร์นนั้นเข้ารอบเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่มมากเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงอยู่แค่เพียงทีมเดียวเท่านั้นนะครับณเวลานี้มี 3 แต้มส่วนโบคาจูเนียร์นะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาเป็นตัวแทนจากโซนอเมริกาใต้ผลงานโดยภาพรวมเนี่ยในช่วงระยะหลังนะครับก็ถือว่ายังไม่ค่อยมีมาตรฐานเท่าไหร่นะครับโดยที่เกมแรกนะครับก็เสมอกับเบนฟิก้ามา2-2นะครับโดยที่พวกเขาวันนี้จะไม่สามารถใช้งานอันเดเอล่านะครับอดีตห้องเครื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงในเกมนัดก่อนนะครับส่วนตัวผู้เล่นอื่นๆก็ต้องบอกว่ายังอยู่กันค่อนข้างจะครบนะครับแม้ว่าจะมีนักเตะโดยที่มาตรฐานนักเตะนั้นก็เป็นนักเตะที่หลายคนที่เคยเล่นฝั่งของยุโรปก็ตามแต่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าอายุค่อนข้างจะโรยลาแล้วนั่นเองที่มาเล่นให้กับโบคาจูเนียร์นะครับโดยที่คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าบาเยิร์น2สกอร์ไม่ได้ไม่เสียลุ้นเม็ด3นะครับโดยที่อย่างที่บอกไปนะครับว่าแม้ว่านักเตะของโบคาจูเนียร์หลายๆคนนั้นก็ ผ่านสมรภูมิยุโรปมาแล้วก็ตามแต่นะครับแต่ด้วยอายุอานามณเวลานี้น่าจะตามฟุตบอลของบาเยิร์นของแวงซองกอมปานีไม่ทันดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิคครับ2สกอร์การันตีแน่นอนยิงเม็ด3อาจจะมีถึง4เม็ดด้วยอีกต่างหากครับไปกันที่คู่ของกลุ่มดีนะครับฟลาเมงโก้พบกับเชลซีครับโดยที่ก่อนเริ่มเกมนี้นะครับเชลซีก็บังคับชนะเพียงแค่ลูกเดียวครับฟลาเมงโก้ถือว่าช่วงระยะหลังๆพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับโดยที่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับในรอบ10เกมหลังสุดนะครับเกมแรกที่ลงสนามในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกก็เพิ่งจะเอาชนะทางฝั่งของ เอสเปแลงเดอตูนิสนะครับไป2-0ต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะมีความคงเส้นคงวาอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ยังไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ประสบปัญหาเรื่องของตัวผู้เล่นบาดเจ็บเท่าไหร่นะครับก็ยังมีตัวผู้เล่นนั้นให้เลือกใช้สอยได้พอสมควรนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีนะครับก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์นี้ได้ค่อนข้างที่จะจืดชืดนิดนึงนะครับแม้ว่าจะชนะลอสแอนเจลิสไป2-0แต่โดยภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาที่ผ่านมานะครับน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ไม่สามารถยิงได้กระจุยกระจายนะครับนะว่าแม้ว่าฟอร์มการเล่นนะครับโดยภาพรวมของนักเตะตัวใหม่อย่างเลียมดีแลบนั้นจะทำผลงานได้ดีลงสนามมาแล้วก็ทำแอสซิสต์ได้อีกต่างหากนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าภาพรวมของเชลซีของเอนโซมาเรสกานั้นก็ยังคงค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับสำหรับแฟนบอลหลายๆคนนั่นเองนะครับโดยที่โจทย์คู่นี้นะครับก็คือทางฝั่งของเชลซีบังคับชนะนะครับและคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยมีโอกาสที่ต้องบอกว่าโอกาสเสมอกันสูงมากนะครับแม้ว่าชื่อชั้นของเชลซีอาจจะดูดีกว่าแต่ฟลาเมงโกก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ฟลาเมงโกครับคิดว่ามีโอกาสนะครับที่มีโอกาสที่คู่นี้จะเสมอกัน 90 นาทีครับ3ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มีเบนฟิก้าครับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ฟลาเมงโกครับอย่างไรก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยับสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูนใส่สามนี่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ